ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มฮะเดี๋ยวมาเติมน้ำมันเจ้าชาไทยนะ ตอนนี้น้ำมันเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เกือบเกือบขีดนะ เดี๋ยวไปดูว่าเติมได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนทำการบ้านเพราะว่าผมขี้เกียจคิดเหลือเกิน <laughs> ที่นี่ใช้น้ำมันเป็นแกลลอนนะ อย่างที่เคยเคยบอกเออเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองคำนวณดูนะครับ เหลือเกือบขีด เดี๋ยวดูได้ว่ายัดได้ทั้งหมดกี่ลิตร และเป็นเงินกี่บาท ผมทำการกดทางแอปแล้วนะครับ เอ่อ เลือกใส่รหัสรถ เลขไมล์รถอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ รหัสงานเรียบร้อยแล้ว มาถึงก็เดินมาแล้วก็เปิดได้เลยครับ ก็คือใช้หัวจ่ายได้เลยนะ แหมไม่อยากวางเลยกลัวไอ้น้ำมันหยด อึ๊บ อึ๊บ ข้างล่างนี้เป็นจำนวนแกลลอนนะครับ ข้างบนเป็นราคาดอลลาร์นะ เดี๋ยวมาดูว่าหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะจอดนอนนี่เลยทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะคานๆไปไปหาจอดนอนแถวนู้น ปั๊มยังว่างนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปอาบน้ำด้วย นอนนี่คืนนี้อาบน้ำอาบท่า ติ๊กเกอร์ภาษีน้ำมันผมจะหลุดแล้ว พอดีเปลี่ยนบันไดแต่งมาใช่ไหมมันตอนแรกมันติดตรงบันได พอเปลี่ยนบันไดปุ๊บก็เลยแกะออกมา ตอนนี้มันเริ่มไม่เหนียวเลยไหม ภาษีน้ำมันปีสองพันยี่สิบสี่อ่ะ อุ้ย น้ำมันก็สองฝั่งนะครับ เชื่อมเป็นระบบ satellite นะครับ ฝั่งนี้ก็อัตโนมัติ เมื่อเมื่อจ่ายฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้อัตโนมัติ เรามารอลุ้นกัน นี่ถังเปล่าครับ ส่งงานเสร็จแล้วนะกำลังวิ่งกลับไปเอาอีกงานหนึ่งครับ เอาตู้นี้ไปทิ้งให้คนอื่น ประมาณเจ็ดร้อยโลฮะ เจ็ดร้อยนิดๆเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็โอ้ยลั่นมาเลยท่อ ถ้าเรามายืนข้างนอกเสียงรถผมก็คงอย่างนี้เนาะแต่ว่านั่งในรถเสียงมันไม่ค่อยได้ยิน ทุกคนดูผมล้างรถมาเมื่อวานแล้วทุกคนดูสภาพครับ แป๊บเดียวเท่านั้นทุกคนผมบอกแล้วนี่ เสียเงินดูสะอาดได้แบบไม่กี่ชั่วโมง เหมือนเดิมครับแมลงเยอะมากครับในอเมริกา บวกกับวิ่งเร็วด้วยนะชนทีกระจุยหมดแล้วไม่ไม่เหลือค่าแมลงอะเหลือแต่เศษไส้ขี้มันเหลือ ตัวมันหายหมดอะแป๊บเดียวอะป๊ะแปะป๊ะแปะเลยแหละนี่เดี๋ยวผมจะล้างกระจกพรุ่งนี้ออกไปได้ไม่กี่โลหรอกก็เริ่มเหมือนเดิมครับ ผมครับรถสักนิดนึง โอ้น้ำมันยังไม่เต็มอีกทุกคนปกติเชื่อไหมว่าผมไม่เคยปล่อยต่ำถึงขีดเลยนะครับ สักเหลือสักประมาณแบบ ตอนแรกเหลือสักประมาณแบบ เอ่อสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงผมก็เติมแล้วนะผมไม่เคยปล่อยให้ต่ำขนาดนี้แต่ว่าวันนี้ผมวิ่งไปผมรีบไปส่งงานไงดันไปบอกเขาไว้ว่า ไปถึงนู่นบ่ายโมงผมก็เลยไปเลย ขี้เกียจแวะเติมบวกกับ ปั๊มทางมินนิโซตาราคาน้ำมันแพงครับนี่ผมวิ่งรอใกล้หมดเลยนะวิ่งเพื่อมาเติมรัฐไอโอวาตอนนี้อยู่รัฐไอโอวา เพราะว่า ผมลองคำนวณแล้วอ่ะ เออที่นั่นแพงกว่าประมาณสิบ สิบห้าเซนครับ ถ้าผมต้องเติมเต็มถังสมมติสองร้อยแกลลอนอ่ะเนี่ยประมาณเห็นไหมสองร้อย สองร้อยนิดๆน่ะ ผมจะประหยัด ต่างกันได้ประมาณเออ ประมาณสี่สิบถึงหกสิบเหรียญครับถ้าเต็มถังนะ ซึ่งเป็นเงินประมาณพันถึงสองพันบาทเลยนะครับความแตกต่าง ราคาน้ำมันรัฐนี้มันถูกกว่าผมก็เลยยอมบี้มารัฐนี้ มองไม่เห็นเลย สองร้อยสิบแกลลอนแล้วนะเป็นเงินแปดร้อยเหรียญแล้ว โอเค เติมไปทั้งหมด แปดร้อยตีได้กลมๆนะแปดร้อยสี่สิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับเติมไปได้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าแกลลอน หนึ่งแกลลอน มีค่าเท่ากับ สามลิตรจุด เจ็ดแปดห้าครับผมเกือบเกือบสามลิตรแปด ส่วนค่าเงินตอนนี้หนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ประมาณสามสิบสาม บาทนะครับทุกคนลอง หาและคำนวณให้ผมหน่อยว่าถ้าออกมาเป็นลิตรแล้ว ตกลิตรละกี่บาท ดูดิว่าใครเก่งคณิตเอางี้ดีกว่าใครเก่งโทรศัพท์ใครไวดีกว่า <laughs> เรื่องคณิตไม่ต้องพูดถึงนะใช้เครื่องคิดเลขเอา หนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสามบาทเลขกลมๆหนึ่งแกลลอนเท่ากับสามลิตร จุดเจ็ดแปดห้า ได้ลิตรเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์ข้างล่างบอกด้วยครับทีครับผมจะดูว่าใครถูก บาย